สบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้ออีกแล้วพี่น้องกับหนุ่มบ้านนาพาเลาะนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิพาน้องเพิ่นมานั่งรถเมล์ตามคำสัญญาไว้เนาะนี่
สบายดี
พร้อมบ่มื้อนี้พร้อมบ่
พร้อม พร้อมพี่น้อง
โอ้โห มีความตื่นเต้นอะไรที่สิได้นั่งรถเมล์ไทย ของไทย
ความตื่นเต้นหลายที่เฮาบ่ได้เคย แม่น ตื่นเต้นแฮง เฮาบ่ได้เคยนั่งลองนั่งสัมผัสเบิ่ง
เคยนั่งรถเมล์บ่ เคยนั่งอยู่รถเมล์อยู่บ้านเฮา
บ่เคยนั่งเลย
เคยรถเมล์ก็ได้
บ่มีฮอดรถเมล์
รถเมล์มีอยู่แต่ว่าบ่หลายเนาะ
มีก็บ่หลายแบบนี้
โอ้โห พี่น้องนี่นะครับ รถติดพอสมควรได้มื้อนี้ ฝนก็สิตกเนาะ อ่ะ ลองเสี่ยงเบิ่งมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใด ไป <laughs> ย่างไป นี่ ไปป้ายรถเมล์ ย่างช้าๆ เนี่ย จะย่างไวหลาย <laughs> ช้าๆ เนี่ย แล่นถ่ายนำระเบิดมันก็เม่นนะ
โอ้ย
โอ้โห นี่ ป้ายรถเมล์เห็นบ่นี่ เขานั่งถ่าอยู่ เห็นบ่ ป้ายรถเมล์นะครับ นี่สายหยังวะ อ๋อ อ่ะ ถ่าอยู่นี่แหละ นี่เวลาจะไปหั้นไปนี่ ป้ายรถเมล์เขาสิจอดบนนี้ เห็นบ่ นี่ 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 มันจะมีสายบอก ย่างไปเบิ่งโน่น อ่านเป็นอยู่บ่หนังสือ
บ่
ฮะ
อ่านบ่เป็น
อ่านบ่เป็น อ่านหนังสือก็บ่เป็นพี่น้องแล้วแหละ
อ่านหนังสือบ่ได้ บ่ได้หนังสือเนาะ
บ่ได้หนังสือซ้ำ ตายละ โอ้โห ถ้ารถเมล์แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวสิพานั่ง มีความรู้สึกจั่งใดพี่น้องเนาะ นี่นะครับ โอ้โห ฝนก็สิตกพี่น้องไหม แต่ว่าก็ตามขอเนาะพี่น้องเนาะ ตาม FC นัดพี่น้อง พาเพิ่นนั่งรถเมล์ เดี๋ยวสิขึ้นรถ เดี๋ยวสิสอบถามเพิ่นว่ามีความรู้สึกจั่งใดพี่น้องเนาะ <laughs> รถก็ติดได้เหมือนกันเนาะ โอ้ รถเมล์มาแล้ว พุ้น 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 เห็นบ่ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนี่นะ โอ้ ลองเบิ่ง ลองเบิ่งพี่น้อง สิขึ้นรถเมล์เป็นอยู่บ่ สายหยังวะ สาย 79 79 ไปได้อยู่ คนเต็ม บ่จักเบิ่งก่อนนะ คนเต็มแล้ว บ่มีบ่อนนั่งแล้วบ่ขึ้นไหม เต็มบ่เบิ่งเนาะ คนเต็ม โอเคพี่น้อง ตอนนี้ก็ขึ้นมานั่งอยู่รถแล้วเนาะพี่น้อง มาถามเป็นจั่งใด ความรู้สึกที่ว่า เดี๋ยว โอเคเนาะ ตอนนี้ก็เฮามาขึ้นอยู่รถเมล์แล้วพี่น้อง กำลังสิเดินทางไปพุ้นแหละพี่น้อง พาเพิ่นนั่งไปแถวสนามหลวง แถวนั้นพุ้นแหละเนาะ ขึ้นจากประตูน้ำพี่น้อง ถามความรู้สึกเพิ่นก่อนพี่น้อง ขึ้นมานั่งเป็นจั่งใดความรู้สึก
รู้สึกว่าตื่นเต้นและดีใจพี่น้อง ที่ได้มานั่งรถทัวร์ รถเมล์
รถทัวร์
รถเมล์ โอ้ บ่ถูกแล้ว เฮาบ่เคยได้นั่งได้ขี่เนาะ เฮา
ตื่นเต้นแฮงบ่
ตื่นเต้นแฮง หัวใจเต้น
นี่แหละนะครับเนาะ เป็นจั่งใดขึ้นมานี่สะอาดบ่ สะอาดสะอ้าน
สะอาดสะอ้าน รู้สึกว่าสะอาดสะอ้าน
เย็น
เย็นสบาย นั่งแล้วแบบชิลๆ เลยนะ แบบชมวิวอากาศไปพร้อม รู้สึกว่าเย็นสะอาดสะอ้าน ตื่นเต้นที่ได้ขี่รถ
นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละคือความรู้สึกของบ่าวลาวเนาะ ที่ได้มานั่งรถนะ แต่เว้าดังก็บ่ได้ เดี๋ยวมันสิรบกวนคนอื่นเขาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ครับ รถก็ติดได้พี่น้อง นี่ก็ได้เนาะ ตอนนี้ก็นั่งอยู่รถพี่น้อง เว้าแฮงก็บ่ได้เด้อบัดนี้ ค่อยๆ เว้านะ ตอนนี้ก็หลังจากที่นั่งรถเมล์มาแล้วพี่น้องเนาะ ก็อยากมาถามความรู้สึกของน้องเพิ่นพี่น้องเนาะ ที่นั่งรถเมล์จากพุ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยมาลงอยู่แถวนี้พี่น้องเนาะ อยากมาถามความรู้สึกของน้องเพิ่นว่าเป็นจั่งใดเนาะ เป็นจั่งใด ความรู้สึกที่ได้นั่งรถเมล์นี่
ความรู้สึกที่ได้นั่งรถเมล์นี่เนาะ
ขึ้นไปทำอิดครั้งแรกนี่ตื่นเต้นบ่ ขึ้นไปทำอิดนี่ ย่างขึ้นไปนี่ตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้น แต่เฮาย่างขึ้นไปครั้งแรกเนาะ ขึ้นไปนั่งแรกก็สะอาดสะอ้าน หนึ่งมาแอร์เย็นบาด
แอร์ก็เย็นบ่
แอร์ก็เย็น
แอร์ก็เย็น โอ้โห พี่น้องเอ้ยเนาะ
นั่งสบาย สะดวกสบาย
สะดวกสบาย
สะอาดสะอ้าน
สะอาดสะอ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นการที่บ่เคยนั่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้มานั่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ไป ย่างกลับขึ้น โอ้ นะครับเนาะพี่น้องเนาะ เคยนั่งก็ได้นั่งตอนเมือย่างเมือได้บัดนี้ <laughs> กลับย่างกลับ ย่างกันซ่าเนี่ย ย่างไป สะดวกสบายเนาะ บ่ได้นั่งรถเมล์นี่ บ่เคยนั่งนี่ บ่ได้วินหัววินหาง บ่วินหัวอยู่บ่ บ่ได้วินหัววินหางบ่
ว่ามีความสุขหลายได้นั่ง
มีความสุขเนาะ ต่อไปนี่อยากนั่งรถหยังบัดนี้ เดี๋ยวสิพาไปนั่ง
ว่าอยากนั่ง BTS หรือว่าไปหยังก็บ่ฮู้เนาะ BTS แม่น
BTS บ่ BTS โอเค BTS รถไฟฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ สิพาน้องไปนั่งคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ได้นั่งรถเมล์สมใจเนาะ รถเมล์ไทยนี่มันสิมีรถธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็รถติดแอร์ รถติดแอร์นี่ถือว่าเพิ่นก็ได้นั่งรถติดแอร์แม่นบ่เมื่อกี้นี้เนาะ
แม่น ได้นั่งรถติดแอร์เย็น
เย็นบ่ เย็นครับบ่
สบาย
สะอาดปลอดภัยนะเนาะ สวยงาม
สะอาด สวยงาม
พี่น้อง ประเทศไทย เมืองไทยนี่ถือว่าสุดยอดเนาะ ก็อยากให้น้องได้ไปเห็นหลายๆ บ่อนหลายๆ ที่พี่น้องเนาะ ผู้ใดอยากให้น้องไปทางใดก็ช่วยคอมเมนต์มาแน่พี่น้องเนาะ อยากพาน้องไปทางใดเนาะ เดี๋ยวสิพาไปพี่น้องเนาะ FC ทางฝั่งไทยก็ช่วยคอมเมนต์มาแน่พี่น้องเนาะ โอ้โห นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าสุดยอดอีหลีพี่น้องเนาะ ได้พามานั่งรถเมล์ได้สมใจเพิ่นแล้ว สมใจแล้วบ่
แม่น สมใจแล้ว
สมใจมากแล้วบ่บัดนี้
ที่ได้นั่ง
ไปนี่ อันนี้สะพาน ถนนของไทยนี่ก็สิข้าม มีรถ มีอันนี้ได้ เร็วๆ เร็วๆ เร็ว เนาะพี่เนาะ เนี่ย สิมีทางม้าลายข้ามนี่ เห็นบ่ เวลา นี่ไฟแดง มันสิมีไฟแดงเนาะพี่เนาะ เคยเห็นบ่ไฟแดงนี่
บ่
บ่เคยเห็นเนาะ เพราะว่าอยู่บ้านน้องก็บ่ค่อยได้ไปแถวในเมืองปานใดพี่น้อง ในเมืองก็มีอยู่ แต่ว่ามันก็บ่ได้หลายปานนี้เนาะ ว่าง่ายๆ ก็ได้ อยู่บ้านเฮามันก็สิมีทางข้ามธรรมดา ไฟแดงก็มีอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันบ่มีแบบว่าความเป็นระเบียบขนาดนี้นะพี่น้องเนาะ ถือว่าได้ให้น้องมันมาเบิ่งประสบการณ์ อ๋อ ยังครับ ไฟแดงอยู่ ไปทางนี้ มาทางนี้ก็ได้ โอ้ นะครับเนาะ มีพาน้องมา นี่ มีถาดเนี่ย <laughs> ยัง เดี๋ยว เนาะ ถึงแล้ว โอ้โห เบิ่งเนี่ย ตึกอย่างอันนั้น กระทรวงพัฒนาสังคมและ นะครับเนาะ มาดิ ไฟแดงเห็นบ่ อันนี้สี่แยกได้นี่ สี่แยกอยู่ประเทศไทยเห็นบ่ เป็นระเบียบเรียบร้อยได้ ไปยืนอยู่กล้อง ติดไฟดงไฟแดงอย่างดีได้เนาะ อยากให้น้องมันมาเห็นพี่น้องเอ้ย พอแล้ว ยืนอยู่ อยากให้น้องมันมาเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ความเจริญของเมืองไทยนี่ถือว่าเจริญบ่ กฎระเบียบเขานี่สุดยอดเลยเมืองไทยเนาะ แดงคือแดง เขียวคือเขียวเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีการฝ่าไฟแดง ฝ่ามีพี่น้อง แต่ว่าอาจสิน้อยนะ บางคนก็แหละพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันก็กฎระเบียบเพิ่นคือแบบพัฒนานะ ความเจริญน่ะเนาะ เดี๋ยวอันนี้รถเมล์บ่มีแอร์นี่เห็นบ่ รถเมล์จอดอยู่ อันนี้สิบ่มีแอร์ เป็นรถเมล์ธรรมดา อยากนั่งบ่รถเมล์ธรรมดา
อยากนั่ง
นั่งลองเบิ่งเนาะ เป็นรถเมล์พัดลม แล้วก็นั่งก็สบาย
มันสิแตกต่างกันจังได๋เนาะ ที่มีแอร์กับบ่มี อยากลองเบิดนะ
อยากลองเบิดบ่ โอ้ พี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้องเนาะ ถือว่าสุดยอดได้พี่น้อง เพิ่นอยากลอง อยากนั่งรถเมล์มีแอร์แล้ว อยากลองนั่งรถเมล์บ่มีแอร์บาดนี้แม่นบ่
แม่น อยาก
อยากลองเบิด อยากลอง
ว่ามันเป็นจังใดจังใดก็ได้
อยู่ในเมืองไทยเนาะ ได้มาประเทศไทยแล้วเนาะ ได้มาเห็นความเจริญของเมืองไทยแล้ว อยากนั่งเบิดเนาะ รถเมล์
ได้มาครั้งแรก เฮาก็ต้องอยากสัมผัสเบิ่งเนาะว่ามันเป็นจังใดจังใด
สัมผัสแบบทุกสิ่งทุกอย่างนะเนาะ ในความเจริญของเมืองไทย พี่น้อง อันนี้แหละ น้องเพิ่นว่าอยากนั่งรถเมล์แบบธรรมดาบัดนี้เนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาน้องไป เดี๋ยววันหน้าสิพาน้องไปนั่งรถเมล์ธรรมดาพี่น้องเนาะ นี่นะครับ สาย 53 นี่ถึงฮอดเยาวราชเด้นี่ 53 นี่เข้าถึงเยาวราชบ่ได้ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาเข้าไปเยาวราชเนาะ เยาวราชนักท่องเที่ยวหลายเด้ โอ้ คนนี่ คนย่างนี่ตลอดเลย
บ่ฮู้เนาะว่าเยาวราชไปทางใด บ่เคยได้
บ่เคยฮู้บ่ ฮู้บ่ว่าเยาวราชนี่คนหลายส่ำใด
บ่ บ่ได้ฮู้เลยเนาะ มันน้อยหลายก็ยังบ่ได้ฮู้
สิน้อยสิหลายส่ำใด เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาไปเยาวราชพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จบส่ำนี้เนาะ สำหรับการนั่งรถเมล์ก็ถือว่า เพราะว่าเวลาเฮานั่งรถเมล์เฮาก็สัมภาษณ์บ่ได้พี่น้อง เฮาก็แบบเกรงใจเขานะ เฮาก็เว้าได้ค่อยๆ แล้วมันบ่เต็มที่พี่น้องเนาะ ก็เลยลงมาก็เลยอยากถามความรู้สึกของน้องเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าบอกว่าโอเคพี่น้อง รถเมล์ก็สะอาดปลอดภัย ขึ้นไปก็แอร์เย็นแม่นบ่ แอร์เย็น แอร์เย็นฉ่ำเลยแม่นบ่
เย็นโคตรเย็นเลยแอร์นั่น เย็นโคตรคัก
คักคัก แอร์โคตรเย็นโคตรคักพี่น้อง เนาะพี่น้องเนาะ ไป โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องเนาะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สิมีโอกาสสิพาน้องไปถ่ายอยู่ไสเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปแล้วพี่น้อง สบายดีแล้วก็สวัสดีครับ สวัสดีนะพี่น้องก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สบายดี สบายดีพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ